โอเค โอเคทุกคนครับก็ขอกลับสวัสดีพ่อพี่น้องๆท่านกันด้วยวันนี้อยู่กับผมเองตัวหน้า channel สองสามนะครับวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด อือฮึ ใน Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด ฮะตอนแรกเนี่ยผมออกตามหานี้เว้ยผมออกตามหาเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงเพราะว่า หมู่บ้านของผมเนี่ยมันมีอยู่ ผมตอนนี้ครับที่ผมเลี้ยงได้ก็มีแค่แกะกับวัวนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเลย ก็เลยไปหาเลี้ยงกันนะฮะก็มันสัตว์เลี้ยงที่มันมีประโยชน์ได้ก็คือน่าจะมีแมวนะที่ช่วยกัดแล้วก็หมาที่ช่วยกัดเหมือนกันนะ ก็เลยออกตามหาเนาะมันก็มีสัตว์เลี้ยงที่มันแบบเลี้ยงไปแล้วมันก็น่ารักเฉยๆแบบป้อนอาหารได้อะไรเงี้ย พวกนกแก้วอะไรเงี้ยมัน มันเลี้ยงได้นะมันเลี้ยงได้เออแต่มันทำอะไรไม่ได้เลย อะไรประเด็นนะฮะอ่า แล้วผมก็เลยออกตามหานะออกเขาเรียกว่าออกตามหา แล้วดันหลงทางนะเออหลงทาง หลงทางไปผิดหมู่บ้านอีกต่างหากนะ ผมไปเจออีกหมู่บ้านหนึ่งนะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะที่ผมปักทอดไปเจอกันตอนแรกตอนเริ่มเกม เริ่มตอน ต้นคลิปอะ ดังชิบหายเลย แต่เราจะลงไปขุดเหล็กกันนะภารกิจวันนี้เดี๋ยวผมมาเหล็กทำอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้าถามว่าตอนนี้มันพร้อมหรือยังก็ไม่พร้อมเลยนะเอาจริงๆแล้ว โอ้บ้านใครเนี่ย ผมไปเจออีกหมู่บ้านหนึ่งมาแต่ยังไม่ได้รื้อนะว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ ก็เข้าไปดูเล่น โอ้กระโดดโอ้ยเดี๋ยว โอ้โหอยู่บนหัวเลย แต่ถ้าทุกคนถามว่าอาหารตอนนี้ผมกินอะไรไม่มีนะฮะมันไม่มีอะไรกินนะฮะมีแต่ขนมปังนั่นแหละนะฮะประทังชีวิตสุดแล้วนะ โอ้ถือว่าถามว่ามันเพิ่มเยอะไหมไม่เพิ่มเยอะโอ้โห ผมจะซ่อมบ้านนี้ต่อนะฮะ บ้านเละมากเลย ตอนนี้ผมทำฟาร์ม sugar cane อยู่นะฮะหรือว่าอ้อยนั่นเองฮะ อืม เพราะว่าตรงนี้มัน โอเค เอาหินมาวางจบ บ้านหนึ่งก็เสร็จไปแล้วนะเป็นบ้านของผมเองอะมันก็ต้องทำเตียงอยู่ก่อนบ้านหน้าแล้วผมกดย่อทำไมเนี่ย โอเค ผมจะคราฟอะไรดีคราฟอะไรมั่งวะ เออทุกคนอานม้ามันคราฟยังไงอะไม่ใช่เกาะม้านะอานม้านะ อานม้ามันคราฟไงอะทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเลยนะแบ่งปันความรู้กันหน่อย อีพีแล้วนี่คือแบบไม่บอกเลยอะถามอะไรไปก็ไม่บอกกันเลย ใจดำกันมาก เออผมก็ทำสติ๊กก็ได้นะ เออโอเคทำ stick แล้วทำได้หลายอย่างเลยครับ stick ที ธนูเอาไว้ก่อน เอ้ยเบ็ดก็ได้นะเอาไว้ตกปลาได้อยู่เออนั่นมีประโยชน์นะมีประโยชน์จะเก็บไว้ก่อนจะเก็บไว้ก่อน อืม แล้วถามว่าทำไมตัวผมถึงมีฐานน้อยใช่ไหม อืมผมเอาไปครับทอดแล้วก็ไปตามหาหมู่บ้านของผมอยู่จนมาเจอเนี่ยแหละ ฟิชจู มันจะมีให้ไหมเนี่ย เผื่อตกได้ อุ้ย ได้แล้วนะทุกคนอู้ได้ปลามาตัวหนึ่งก็จะตกได้โคตรนานนะ เดี๋ยวมันจะเร่งความเร็วคลิปไปด้วยแล้วกันนะมันจะได้เออ ก็นานจริงนะเว้ย ไป ได้อีกแล้วนะทุกคน มื้อเย็นวันนี้นะโอ้โห นี่ฝั่งนู้นอ่ะโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ยมองหาตั้งนานอยู่ตรงนี้ ทำพรำพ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 ำ ตึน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  ถามว่าผมขุดเหล็กหรือยังไม่ได้ขุดเลยอ่ะ ถ้าขุดป่านนี้ผมคงได้โล่ไปแล้วอ่ะ อินเรียวไลท์จริงๆ อืม ดินหรือว่าเป็นทรัพยากรเริ่มต้นเลยนะ อุ้ยเจอถ่านด้วย ก็ขุดถ่านไปเยอะแล้วเพราะว่าเอาไปทำแต่ท็อตเนี่ยไม่ได้สนว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ อืม แล้วก็เอาไว้เผาแร่หรือเปล่านะไอเตานั้นอะ เพราะคนไม่ช่วยคอมเมนต์มาไงผมก็เลยไม่รู้ว่าไอเตานั้นเอาไว้ทำปูอะไร โอ้ ตกลงไปแล้ว ออกมา อ่ะ ก็ ตอนนี้นะผมก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Minecraft มากจนเกินไปนะ ก็รอแต่เออ อืมทุกคนตอบคำถามผมมาเนี่ยแหละก็คือว่าไอ้เตาเน่าๆนั่นมันเอาไว้ทำอะไรมันเผาอาหารยังไม่ได้เลย มันอาจจะเอาไว้เผาอะไรก็ได้นะเผาพวกแบบ เอออะไรไม่รู้ว่าเนื้อชั้นสูงอย่างเช่นเนื้อวัวอะไรเงี้ย สเต็กอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง ตัดเลย โอ้ยแค่นี้ก็เก้านาทีแล้วนะทุกคนนะ ปกติเนี่ยผมจะอัดคลิปไม่เกินแบบพวกสิบสองนาทีอะไรเงี้ย แต่คลิปใหม่ที่ผมจะลงอ่ะคือมันเกินสิบสองนาทีก็คือยี่สิบนาทีเลยอ่ะเป็นหนึ่งวันของผมนะก็จะ ทั้งแบบเล่นเกมทั้งทำงานทั้งกินข้าวทั้งนอนอะไรอย่างงี้นะก็มีหมดเลยนะฮะ แต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงตัดต่ออยู่นะอย่างที่บอกโอเคขุดมาแล้ว มันเพิ่มมาจากไหนเขาเลย วัดตะ ออกมาเฮ้ยเทมได้ด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห อ่านไม่เอาทานหนึ่งสำคัญอยู่ มันเอาไว้เผาเหล็กหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมดเลยเหรอ อ๋อไม่เผาเหล็กเหรอเผาแร่นี่เองเออทุกคนใจร้ายทุกคนไม่ยอมบอก หรือว่าผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็ไม่รู้นะ มันไม่น่าจะบอก มันคือสิ่งที่ผมต้องการ ยี่ โอ้ยเจ็บ เจ็บมากเลยนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย โอ้ย หนึ่งนะทุกคน แล้วไม้ที่ผมตัดมามันหายไปไหนหมดวะ เฮ้ย ไม้ฉันล่ะ ไม้ฉันเหลือหนึ่งอันเออลืมไปเอาไปทำทางเดิน อ๋อนี่ ทำโหลได้แล้วเย้ เราได้อาวุธป้องกันตัวแล้วทุกคน อี พี นี้ได้โล่ แล้วกดใช้โล่กดไง อ๋อกดนั่งกดนั่งโอเคเฮ้ยออกไปนี่มันแรงของฉัน มันต้องได้ที่คนเดียว เดี๋ยวก็เอาไว้ทำอุปกรณ์เหล็กต่อนะคะก็ยังจะเก็บไว้อยู่นะฮะยังไม่ได้เอาไปทำอะไรมากมายนะขอดูก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ๋อทำพวกดาบเหล็กได้อะไรอย่างนี้พวกคุกกี้อันนี้ก็เอาไว้ทำเออเค้กก็คุ้มเหมือนกันนะเพราะว่ามันทำได้นานอันนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมาซื้ออาชีพให้อันนี้แล้วกัน เอ พี ซี นะฮะ โอเค part นี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะ ด้วยการ ที่เราทำ ของเหล็กใช้ได้แล้วนะฮะโอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแต่วันนี้เนี่ยบ๊ายบาย